สวัสดีครับ เกมนี้รู้สึกว่าคุณอาจจะคุ้นๆกันนะ แต่อาจจะไม่คุ้นมากขนาดนั้นก็ได้ ถึงไม่คุ้นหรอกครับ
อืม
แต่โคตรคุ้นเลย ก็คือเกม Subway นั่นเอง แล้วก็
มีเค้กนะ
เกมนี้ตอนนี้ดังเป็นหมู่ฮิตแล้วนะครับ จุกไหมวะ
นี่นะคะเป็นรายการที่ คุณนะคะ
โอ้ กำ โอ้ โอ้ นะครับ ผมก็เล่นนี้อยู่ครับ
นี่ก็จะมาดูที่ตั้งก่อนค่ะเพื่อน
Subway Surfers นะครับ เกมนี้นะครับ โหลดกันได้ ตอนนี้เป็นภาคมอสโกของผมนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตตอนไหนวะ
ที่ตั้งก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะ
กูไม่เข้าใจนะครับ ดูกันไปต่อเลย เฮ้ย หุ่นยนต์กูหายไปไหน อืม ไม่โดน เพื่อนๆมันได้เป็นล้านกันแล้ว ผมยังไม่ ผมยังไม่ค่อยได้เล่นเลย นะครับ ก็เลยกากหน่อยนะครับผมนะ โอ้ เห็นไหมครับ มันกากตรงนี้นะครับ
เขาบอกค่ะที่ตั้งก่อนนะคะ
โอ้ นะครับ ก็ต้อง
ก็รูปแบบเค
อืม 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 ของใหญ่ยากเว้ย โอ้ อืม ครับ ดาวน์โหลด ไม่ดาวน์โหลด ปิด ใช้ได้ โอ้นี่มัน
ทั้งหมด ทั้งหมด
ในเมื่อเราเป็นหุ่นยนต์แหละ
ทั้งหมด
มีรู้สึกจะมีบอร์ดใหม่เข้ามา นี่ คืออันนี้คุณต้องรู้อยู่แล้ว limited
ทำรายการนี้นะคะแป๊บนึง
ห้าหมื่น ผมจะใช้อันนี้นะครับ
รายการก็จะเป็นอยู่ว่า รายการมี
เพื่อนๆมันได้ บอร์ดเกือบจะทุกอย่างแล้ว เพราะว่าบางคนมันก็ใช้ การเติม เติมได้ไหมวะ
มีนม
เติมได้นะ มันใช้เติม ใช้หลายๆอย่าง
มีลูกอม
นะครับ ใช้เติม เฮ้ย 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 เฮ้ย
ม
เฮ้ย
ี
ไปละ ไม่ต้องเฮ้ยละ
มี
อะไรวะเนี่ยผิดตรงไหนเนี่ย
มี
โอเค เรามาเริ่มเล่นเบย
ยา
นะครับ นะครับอย่าเพิ่งยังไม่ได้ตั้งตัว โอ้ เป็นไงล่ะ
น้ำยาสระผม มีคุกกี้
จะไม่มีคำหยาบเกิดขึ้นในคลิป นะครับโอ้ ไม่น่าเชื่อ
มีคุกกี้มี
โอ้
มี
ผมกล้าขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> จากจุงเบย อ้าวสามนาทีกว่าแล้วเหรอวะเนี่ย
โอเค
โอ้นะครับ อย่างน้อยถือว่ามันเร็วเกินไปครับ ไม่ตั้งตัวเลย
เรียน
เล่นอีกไหมครับ
เรียน
โอ้
ที่ กี่บาท
เกือบ
มี ซื้อ
วู
ลูกอม้ มีน้ำยาสระผมมีคุกกี้
โอ้
มี
มันถนัดเลย
สวม สวมกี่บาท
เราเล่นใหม่หลังใหม่ ได้เจอกัน
สามกี่บาทนะคะ เราเป็นห้าร้อยค่ะ โอเค
โอ้ เกือบ
ค่อนข้างใช้บริการ
โอ้หลับนะครับมาแค่พักกันแค่นี้ก่อน